นี่ครับ เอาไฟแฟลชโทรศัพท์มาล่อเพิ่นเด้อครับ โอ้ มาเป็นหมู่เลยครับนี่ เอา ลอยเข้าไปแล้วครับ ลอยเข้าไปแล้วครับ เพิ่งฮู้เด้อครับนี่ เป็นความรู้ใหม่ครับ แสงแฟลชโทรศัพท์นี่สามารถดึงดูดเพิ่นได้อยู่เด้อครับเด้อ เริ่มมาหลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กุ้งครับกุ้ง ที่บ่าวจอยเลี้ยงไว้ประมาณ 5 เดือนเนาะครับเนาะ 5-6 เดือนครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นำฝั่งก็มีครับผม แต่ส่วนมากตัวที่อยู่นำฝั่งนี่จะเป็นตัวกำลังมีไข่นะครับเนาะ นะครับ เพิ่นแมงอันนี้เพิ่นจะมา เอิ้นแมงสีเสียดนะครับเนาะ เพิ่นจะมาจับกุ้งกินเด้อครับนี่ ตัวสำคัญครับ ดักจับกุ้งนะครับตัวนี้นี่ ศัตรูกุ้งครับตัวนี้ เพิ่นจะใส่สองอันข้างหน้าเพิ่นนี่ครับ เกี่ยวกุ้งไว้ นะครับ กุ้งครับ นี่นะครับ กุ้ง ลอยเพียบเลยครับ หลังฝนตกเพิ่นจะออกมาลอยเล่นน้ำเนาะครับเนาะ เต็มเลยครับพี่น้อง พอแสงไฟมันก็จะมาเล่นไฟครับผม โอ้โห เริ่มมาแล้วครับ เพิ่นเห็นไฟเริ่มมาแล้วครับ อยู่ริมฝั่งจะเป็นกุ้งที่แม่ไข่นะครับเนาะ เพิ่นไข่เลยครับ เพิ่นจะมาเล่นนำฝั่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่ลอยอยู่นั่นจะเป็นกุ้งตัวน้อยนะครับเนาะ จะเป็นลูกกุ้งส่วนมาก เอาครับ พอแสงไฟเพิ่นมาเล่นไฟแล้วครับ นี่ครับ กุ้งที่บ่าวจอยปล่อยประมาณ 6 เดือนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเป็นแพเลยครับ ตอนกลางคืนนี้ หลังจากฝนตกแล้ว เพิ่นจะออกมาเล่นน้ำเล่นไฟนะครับเนาะ ขอบคุณครับพี่น้อง เอ้ยเป็นแพเลยครับ ถือว่าขยายพันธุ์ได้ดีครับผม แพร่พันธุ์เร็วเด้อครับพี่น้อง กุ้ง ขาวบ้านเฮา เพิ่นพอแสงไฟ แสงของแฟลชนะครับ เพิ่นจะมาเล่นไฟนะครับเนาะ เหลืองมาหลายแล้วครับพี่น้อง โอ้เป็นส่วนๆกันเลยครับลอยส่วนๆกันเลย เต็มเลยครับพี่น้อง มีทั่วเลยครับ เดี๋ยว เพิ่นนำไฟมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจอยจะเอา ไฟ หล่อเพิ่นเขาเนาะเนาะเพิ่นจะเข้า ไอ้ ปาก ตุ่มเฮาบ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับโอ้จับอยู่น้ำปากตุ่มเซลเลยครับพี่น้อง นี่ครับหล่อเพิ่นมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวต้องให้แสงสว่างนำทางมันก่อนครับ โอ้ พอแสง ไฟจากโทรศัพท์เพิ่นมาเด้อครับแต่ว่าแสง โมเมนต์เพิ่นจะบ่มาครับผม หล่อเพิ่นมาหลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อู้แพร่พันธุ์เร็วอีหลีครับพี่น้อง ปล่อยประมาณ 6-7 เดือนนะครับ6 เดือน จะอยู่ประมาณนี้ครับเต็มหนาน้ำเลยครับพี่น้อง ข้างนี้ก็จะมีครับ บ่าวจอยก็จะ ใส่ไว้3หลังเนาะครับเนาะ แล้วก็มาอัปเดตเบิ่งมื้ออื่นว่ามัน สิเข้าหน่อยเสาหลายส่ำใด แต่ว่ากุ้งนะครับ กุ้งมีอยู่แล้วครับพี่น้องพุ่น ลอยเต็มเลยครับ เบิ่งได้จากข้างนอกนะครับลอยเป็นส่วนๆกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะเข้าใส่หน่อยหลายส่ำใดมื้ออื่นเฮาก็ ค่อยมาเบิ่งมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ กุ้งที่บ่าวจอยเลี้ยงไว้ กลางเว็นเพิ่นจะบ่ค่อยลอยปานใด นอกจากฝนตกแล้ว แต่กลางคืนนี่เพิ่นมาเล่นน้ำเล่นไฟครับ อู้เขาไปหลายแล้วครับพี่น้อง อยู่ในตุ่มก็มีด้วยครับเด้อ เสียวเลยครับ เข้าไปแล้วครับ โอ้ เข้าไปหลายตัวเติบอยู่พี่น้อง อยู่ข้างในก็เกาะเต็มเลยครับ โอ้ เพิ่นก็ตามไฟอยู่เด้อครับนี่เด้อ นี่ครับ เอาไฟแฟลชโทรศัพท์มาล่อเพิ่นเด้อครับ โอ้ มาเป็นหมู่เลยครับอันนี้ เอา ลอยเข้าไปแล้วครับ ลอยเข้าไปแล้วครับ โอ้ เพิ่งฮู้เด้อครับนี่ เป็นความรู้ใหม่ครับ แสงแฟลชโทรศัพท์นี่สามารถดึงดูดเพิ่นได้อยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ เริ่มมาหลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ลอยเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง โอ้ เป็นขาวๆ เลยครับ มองข้างๆ จะเห็นว่าเพิ่นมาหลายเนาะครับเนาะ โอ้ย นี่ครับ หอยเชอรี่ก็ไปเกาะตามตุ่มนั่นก็มีครับ เอา อยู่ขอบปากตุ่มเต็มเลยครับผม หันไฟโทรศัพท์ออกมันก็ออกคือกันครับผม โอ้ เพียบเลยครับคุณ เอ้ย บ่าวจอยก็ใส่ห้ำของหัวอาหารเนาะครับเนาะ เป็นเหยื่อล่อเพิ่นครับ เพื่อให้เพิ่นเข้าไปกิน แต่บ่ได้ใส่โครงไก่เด้อครับ งวดนี้ เพราะว่ากะทันหัน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันครับว่าเพิ่นสิเข้าหลายปานใด แต่ข้างนอกนี่อลังการแล้วล่ะครับพี่น้อง เต็มเลยครับพี่น้อง แต่ถ่ายกลางคืนก็จะบ่เนาะ ตามไฟมาครับนี่ ตามไฟมาเต็มเลยครับ เอาไว้นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสามหลังนี่ บ่าวจอยจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นเข้าหลายปานใดเนาะครับเนาะ นี่ครับแม่ไข่เพิ่นครับ เพิ่นจะมาเกาะอยู่กับหอยนะครับเนาะ เอ้า มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องเลาะป่า channel ครับผมมื้อนี้บ่าวจอยก็ ได้ใส่ตุ่มกุ้งไว้นะครับเนาะอยู่ข้างสา อยู่สาข้างบ้าน ของบ่าวจอยเองครับผม แต่มาลุ้นมาเบิ่งกันครับว่า มื้อนี้เพิ่นสิเข้าหลายบ่นะครับเนาะแต่จากที่เบิ่งเมื่อคืนนี้ตอนเอามาใส่นะครับ เพิ่นจะลอยอยู่หน้าน้ำเต็มเลยครับพี่น้อง บ่อก็ขนาดอยู่ประมาณ กว้าง4เมตรยาว6เมตรนะครับ ลึกอยู่ประมาณ เมตรกว่าๆนะครับเมตร30เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่า เพิ่นสิเข้า หน่อยหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ลอยเต็มเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับ
การเฮ็ดบ่อของบ่าวจอยจะเฮ็ดเป็นสองภาคเด้อครับภาค
โอ้หลอกขาบครับพี่น้อง
ตื้นกับภาคลึกนะครับภาคที่บ่าวจอยยืนอยู่จะเป็นภาคตื้นนะครับ
มันหลอกขาบ หอยจะเต็มเลยครับพี่น้องหอยเชอรี่
ข้างหลังบ่าวจอยจะเป็นภาคลึกครับผม
มาลุ้นเบิ่งหลังแหลกกันครับ เพิ่นสิเข้าหลายส่ำใดครับเนาะ โอ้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  โอ้กุ้งก็มีครับ หอยเต็มเลยครับพี่น้อง
ทับกุ้ง
กินลงไป เอาหลอดเข้ามาให้พี่น้องคนนี้ หลอดเข้ามานี่ โอ้ครับ ถือเจอครับพี่น้อง มันอยู่มันอยู่ครับ แต่เพิ่นจะบ่ค่อยเข้าปานใดเนาะครับ โอ้นี่ครับมันยังลอยเต็มอยู่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ไข่กำลังไข่ก็มีครับ โอ้มือหลังนี่ครับ โอ้บ่ค่อยเข้าปานใดครับพี่น้องแต่ว่าลอยเต็มเลยครับพี่น้องสงสัยเพิ่น ค่าแต่ลอยเล่นน้ำมันอยู่ครับ แต่หอยเต็มเลยครับพี่น้อง หอยแบบหลายครับ หลังสุดท้ายครับ โอ้ยหอยจับเต็มเลย
แสดงว่าเลี้ยงหอยนำแม่นบ่นี่อ้าย
เลี้ยงหอยนำครับ
เลี้ยงหอยกับกุ้งจ้ะพี่น้อง
หอยเขาไหลครับพี่น้อง ปื๊ดหอยครับทั้งหอยทั้งกุ้งครับ ปะปนกันอยู่เด้อครับนี่เด้อ นี่ครับหอย กุ้งก็มีครับนี่อยู่ข้างนอกก็เพียบเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเทเบิ่งก่อนเนาะ ว่า สิหลายส่ำใดครับ แกะเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ส่วนมากก็จะ หอยหลายครับพี่น้อง เพิ่นก็จะบ่ค่อยเข้าปานใดครับ ขาดโครงไก่นำแหน่แล้วก็เพิ่นจะลอยเล่นนำแหน่เพราะว่าเพิ่น มื้อนี้เพิ่นอาจจะบ่หากินนะครับหลังฝนตกเพิ่นจะท่อน้ำเล่นน้ำเล่นไฟนะครับเนาะ หอยนี่เขาเพียบเลยครับ หน่วยใหญ่เด้อครับพี่น้อง ปล่อยพร้อมกันครับผม แต่ว่ากุ้งนี่ขยายพันธุ์กับหอยนี่ขยายพันธุ์ดีๆครับพี่น้อง
เอาคือบ่เทนี่ โอ้เอากุ้งลง นี่เต้นออกแล้ว
เดี๋ยวหอยมันจะทับกุ้ง
เอามีปลานำ
ปลาอันนี้จะเป็นปลา เขาเอิ้นปลามัดครับพี่น้อง ปลามัด บ้านเฮาครับ เก็บหอยออกนะครับ โอ้ลังนี่จะเข้าหลายแน่น้องไต้
เป็นตาได้ก้อยบ่ล่ะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ
เพิ่นลอยหลายอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ค่อยเข้าน้องไต้ มื้อนี้เพิ่นอาจจะบ่หากินเพราะว่าฝนตกแล้วเพิ่นม่วนฝนเพิ่นเล่นน้ำฝนเพิ่นท่อน้ำฝนอยู่ พี่น้องหลังจากที่เฮาเอากุ้งมาปล่อยแล้ว มาทดสอบอัปเดตให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะว่า กุ้งเฮาสิลดน้อยหลายปานใดเมื่อคืนก็หลายอยู่ครับหัวเป็นสองๆอยู่ เพิ่นมาเล่นไฟเนาะครับเนาะ แต่ว่า มื้อนี้ใส่สามหลังมั้งครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับมันบ่เข้า เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้หากิน หลังฝนตก เพิ่นมาเล่นน้ำมันก็อาจจะ เข้าหน่อยนะครับ เข้าบ่หลาย แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าหลายอยู่ครับหัวเป็นสองๆเลย ครับ ยามที่ขาดแคลนอาหารเราก็สามารถ ที่จะ เลี้ยงไว้ถ้าเป็นอาหารของเราในยามที่ บ่มีอาหารนะครับเราสามารถจะนำมากินได้ ครับพอจะก็ขอขอบคุณ FC ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดทุกคนครับที่เขามาติดตามรับชม บ่าวจอยขอฝากนี้ด้วยครับเลาะป่า channel แฟนเพจ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คันถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อชี้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวจอยก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเห็นไหมพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ